ไอ้ตีถามไอ้ตีเรื่องแรมไอ้ตีได้ไงวะ
สวัสดีค่ะ หนูแนน Smile ไอ ทีนะคะ วันนี้นะคะจะมีงานส่งซ่อมจากจังหวัดตากนะคะ
ถ่ายรูปเหรอ
มาหนึ่งกล่อง เดี๋ยวยังไงเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ
ไม่แรมนะต้องถ่ายรูปเลย
นี่ค่ะลูกค้ากันกระแทกมาอย่างดีเลย
เนี่ยใช้ตีไม่เจอเลยใส่ข้อมูลไม่ครบล้าน
นี่นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อมนะคะ อยู่ต่างจังหวัดถ้ามาไม่ได้ไม่สะดวกมาก็ขอรายละเอียดการส่งซ่อมกับร้าน Smile ไอ ที ได้ทางหน้าเพจ Facebook ของ Smile IT Service เลยนะคะ จะใช้เป็นบริการเคอรี่เป็นแฟลชหรือไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ เมื่อเครื่องของท่านมาถึงทางร้าน เดี๋ยวนั้นก็จะมารีวิวแกะกล่องให้ดูกันแบบนี้ทุกเคสเลยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ลุ้นว่าเครื่องมาถึงแล้วปลอดภัยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ฮัลโหลตีเออ
นี่ค่ะ
เอหนึ่งห้าสามสี่ไอตัวสิบสองนิ้วอ่ะ
ตัวนี้เป็น X เอ่อ Apple Watch Series สามนะคะ ไซส์หรือขนาดสามสิบแปดมิลเป็นสี
เออตอนนี้มันมีอาการแบบว่า
Space Gray นะคะ
touchpad กับคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้
แล้วก็จะมีตัว
พี่ก็เลยอยากได้
เคสใส ตัวนี้ติดมาด้วย
อืมสิบสองนิ้วอ่ะพี่ต้องการอะไรเป็นตัวไอ้ touchpad อะ touchpad touchpad
ตัวนี้เนี่ยมาในอาการตกแตกมานะคะ
ที่มันเป็นตัวหนอนอ่ะ
นี่เห็นไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า
ใช่ใช่เรื่องคอม
เออ
คือตอนนี้ผมผม test คร่าวๆแล้วแหละพี่แต่อาจจะต้องมาเปลี่ยน
เออเห็นพี่ฮาร์ดเขาบอกว่ามันมีอยู่
แตกมาค่ะแตกรอบตัวเครื่องเลย
สาย ไอตัว แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีของอาจจะต้องรอของก่อนนิดนึง
เห็นหรือเปล่าอ่า
ได้ได้
เห็นชัดแล้วนะคะว่าแตก
สะดวกดีเครื่องไว้ก่อน
เดี๋ยวเรามาตั้งบนแท่นชาร์จกันดูนะคะว่ามันจะติดอะไรบ้างหรือเปล่า
ว่าจะเอาเครื่องกลับไปใช้ อืมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสองถึงสามวันนะครับแต่ว่าต้องสั่งของไปก่อน
โอเค ติดเป็นโลโก้ Apple ขึ้นนะคะ
อ่า
คุยกับลูกค้าเบื้องต้นก
สาขาพวกที่
็ ต้องลองลอกกระจกดูก่อนนะคะ ถ้าลอกผ่านแล้วไม่ติดเอฟเฟกต์ใดๆก็จบที่ลอกกระจกนะคะ เพราะว่าไอตัว Apple Watch เนี่ยมันก็จะมี detail รายละเอียดลงลึกหลายๆอย่าง เช่น ลอกกระจกแล้วผ่าน หรือลอกกระจกแล้วติดเอฟเฟกต์เช่น white spot dot pixel เส้นหรือลายจุดอะไรพวกนี้ค่ะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นจอกระจกบวก touch หรือเป็นยกหัวก็ว่ากันไปแล้วแต่กรณีนะคะ แต่อย่างแรกเนี่ยเราจะลอกแต่กระจกดูก่อน เพื่อเป็นการ save ค่าใช้จ่ายของคุณลูกค้านะคะ Apple Watch นะคะ ทางร้านสบายทีรับซ่อมตั้งแต่เปลี่ยนกระจกนะคะ เปลี่ยนจอชุด เปลี่ยนแบตเตอรี่ ซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ สนใจส่งซ่อมก็แวะมาสาขาที่ใกล้บ้านคุณได้เลย
อันนี้ลงก่อนแบตมันแบตยัง
สาขาแรกเมกะบางนาชั้นหนึ่งสาขาที่สอง
ล็อกแบตยัง
Terminal Asok ค่ะชั้นสอง และสาขาสุดท้าย Union Mall ชั้น บี นะคะ ถ้าไม่สะดวก
เริ่มติดได้หมด
เข้าไปเอง แต่ว่าบ้านของลูกค้าอยู่ใกล้กับสาขาใช้เป็น Messenger ก็ได้ค่ะ ถ้าสะดวกเรียกรถก็เรียกรถเข้ามาเองเลย หรือถ้าไม่สะดวกให้ทางร้านเราเรียกเป็น Lalamove หรือเป็น ไลน์ แมน อะไรแบบนี้เข้าไปรับถึงหน้าบ้านท่านเลยก็ได้นะคะ
เอาละ
แต่ว่าค่าขนส่งพวก Messenger เนี่ยลูกค้าต้องออกเองตามจริงนะคะ อ่าอาการตอนนี้ค้างอยู่หน้าโลโก้ Apple นะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะต้องส่งต่อให้ช่างนะคะ ตรวจเช็ค สภาพและอาการก่อนเสนอราคากับลูกค้าทางไลน์ต่อไป ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากดูคลิปวิดีโอดีๆ เทคนิคการซ่อมงานจากช่างทุกสาขาเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ คอยอ่าการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆของช่อง Smile ไอ ที Service ด้วย เดี๋ยววันนี้นันลาไปก่อนนะคะ ช่วงเย็นจะมีเครื่องไหนมาสรุปงานซ่อมให้ดูก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ